ค่ะ อันนี้เป็นกล่องไม้นะคะ เราชื่อแบบว่า หนึ่งห้าเจ็ดเก้า แต่สีเทาด้านใน นะคะ เราเรียกว่ารุ่นเลดเกรย์ค่ะ อันนี้นะคะ ที่ใส่ของทั่วๆไป แล้วก็นี่เป็นกุญแจนะคะ กุญแจล็อกได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหมอนนาฬิกานะคะ และอันนี้เป็นช่องโล่ง วางของอะไรก็ได้ อันนี้เป็นเพศเครื่องประดับอะค่ะ ทางฝั่งเนี้ยคือที่ใส่เครื่องประดับ ทางฝั่งเนี้ยคือที่ใส่นาฬิกานะคะ แต่ถ้าลูกค้าดึงออกก็ได้นะคะ มันก็จะเป็นที่โล่ง นะคะ เผื่อว่าเราจะแอดจัสไปใส่อย่างอื่น แน่นนิดนึงนะคะ เพราะเราทำพอดีมาก เนี่ยค่ะ นะคะ อันนี้ใส่แล้วก็ได้ค่ะ ตามที่ลูกค้าอยากใส่นะคะ อันนี้เดี๋ยวนะคะ ชึบนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมอน อันนี้จะเล็กกว่านะคะ อันนี้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า มิลค่ะ หน้ากว้างตัวนี้ประมาณ สี่สิบห้า มิลล็อกได้ ด้านบนเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ อันนี้เหลือใบเดียววันสุดท้าย นะคะ ก็เลยจะมีตำหนิตรงนี้นิดนึง นะคะ มีตำหนิตรงนี้จุดหนึ่ง นอกนั้นก็ปกติทุกอย่างค่ะ เหลือใบเดียวนะคะ ขอบคุณค่ะ